สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและกันทรลักษ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ ดร.กัลยาณี ประธานกรรมการสงเคราะห์ศรีสะเกษค่ะจัดประชุมคณะกรรมการมุ่งคืนเด็กดีสู่สังคมค่ะ เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ณ ห้องประชุมชั้น สาม นายชูเกียรติ ทาวุฒิ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถานพินิจจังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่า สถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษได้จัดประชุมคณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชน ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีดร.กัลยาณีธรรมจารี ประธานกรรมการสงเคราะห์เป็นประธานในการประชุม พร้อมด้วยนางสาวอรทัยบุตรศรีนักจัดการงานทั่วไปชำนาญการนำคณะกรรมการสงเคราะห์อาทิ นายเฉวียงวิชัย นางจันจิราแนวมั่น นางสมพรสังสุวรรณ นายอัธสิทธิ์ลำพเวศ นางมลิกาทินีคูรานา นายวรรณทัศน์อุบลเหนือ นางสุภาพรโอภาสพสุ นายสถิตโลปัฏฐา นางสาววรรณิกาภูมิวงศ์พิทักษ์ นางปราณีประดับศรีนางสุดารัตน์พันคำ ร่วมการประชุมวางแผนการดำเนินกิจกรรม และขับเคลื่อนการดำเนินงานให้เป็นไปตามแผน ดร.กัลยาณีธรรมจารี ประธานกรรมการสงเคราะห์ศรีสะเกษได้กล่าวในที่ประชุมค่ะว่า เมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้เป็นประธานเปิดงานวันกรรมการสงเคราะห์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนสำหรับสถานพินิจที่โรงแรมมิลาเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นกรุงเทพมหานคร โดยมีพันตำรวจโทวรรณพงษ์คชรักษ์ อธิบดีกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชน และกรรมการสงเคราะห์ทั่วประเทศเข้าร่วมงาน ท่านได้กล่าวถึงบทบาทและความสำคัญของกรรมการสงเคราะห์ในฐานะเครือข่ายภาคประชาสังคมที่ให้การสนับสนุนการดำเนินงานของกรมพินิจโดยได้เยี่ยมเยือนให้กำลังใจเข้ามามีส่วนร่วมสนับสนุนด้านการศึกษา การฝึกอาชีพ การเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ให้คำปรึกษาผลักดันให้เด็กและเยาวชนที่ถูกควบคุมตัวในสถานพินิจและศูนย์ฝึกพยายามเปลี่ยนแปลงตนเอง และให้คำแนะนำจัดอบรมหลักสูตรการฝึกอาชีพ การเตรียมความพร้อมก่อนปล่อย ทั้งยังประสานส่งต่อและรับเข้าทำงาน และติดตามดูแลให้การช่วยเหลือต่อเนื่องหลังปล่อยตัว เพื่อให้เด็กและเยาวชนเหล่านี้ มีอาชีพที่มั่นคง มีชีวิตที่ดี และไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำ ดร.กัลยาณีธรรมจารียังกล่าวย้ำอีกค่ะว่า ขอให้กรรมการสงเคราะห์ศรีสะเกษภูมิใจในหน้าที่ของตนเอง เพราะทั้งท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม และท่านอธิบดีกรมพินิจได้ให้ความสำคัญกับกรรมการสงเคราะห์เป็นอย่างมาก จึงขอให้กรรมการสงเคราะห์ศรีสะเกษเสียสละเวลากำลังกายกำลังทรัพย์ สนับสนุนงานของสถานพินิจช่วยการปรับเปลี่ยนฟื้นฟูให้กำลังใจช่วยเหลือเด็ก ให้สามารถกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ ถือเป็นนกลไกที่สำคัญอย่างยิ่ง ในการขับเคลื่อนภารกิจคืนเด็กดีสู่สังคมค่ะ